ในประเทศไทย บริษัทโตโยต้า อิซูซุมอเตอร์ และผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นรายอื่นๆ กำลังตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคามในตลาดที่ครองมาอย่างยาวนานหลายปี โดยส่วนแบ่งตลาดของผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นในตลาดไทยเมื่อปีที่แล้วลดลงต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องมาจากความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าจากโฮซอนหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของจีนที่กำลังจะก้าวไปสู่จุดสูงสุดและมียอดขายทะลุ หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม คันทั่วโลก เทียบได้กับยอดขายกว่า สาม ล้านยูนิตของผู้นำตลาดอย่าง บี วาย ดี โดยโฮซอนได้มีการกล่าวถึงแผนที่จะเพิ่มผลผลิตเป็น สอง เท่าของโรงงานแห่งใหม่ในไทย ซึ่งจะสามารถผลิตเนต้าได้ถึง สองหมื่น เนต้าต่อปี โดยไม่ต้องรอถึง ห้า ปี รวมถึงยอดจองรถยนต์ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา รวมกันอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบแปด คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยยอดผู้เข้าชมงานกว่า หนึ่งจุดหกหนึ่ง ล้านคน โดยแบ่งเป็นยอดจองรถยนต์ อี วี ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด คัน คิดเป็นสัดส่วน สามสิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ จากยอดจองรถยนต์ทั้งหมดโดยรถยนต์ อี วี ของบริษัท บี วาย ดี มียอดการจองภายในงานอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า คัน ขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งในหมู่รถยนต์ไฟฟ้า ในตลาดที่มียอดขายรถยนต์ประมาณ แปดแสน คันต่อปีถือเป็นจำนวนที่ไม่น้อย ซึ่งยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยในปีที่แล้วนั้น เพิ่มขึ้นเป็นประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน คัน จากที่เคยน้อยกว่า หนึ่งหมื่น คัน โดยปัจจุบันแบรนด์จีนคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั้งหมด ในขณะที่ผู้ผลิตรถยนต์รุ่นเก่าของญี่ปุ่นสูญเสีย แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไปในปีที่แล้ว หลังจากได้รับส่วนแบ่งกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาหลายปี จากการประเมินของ เค เค พี Research ระบุว่าการเข้ามาของ อี วี จากการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมยานยนต์ไม่ใช่สาเหตุเดียวของการเปลี่ยนแปลงที่จะกระทบต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไทย แต่การรุกคืบในการชิงส่วนแบ่งตลาดรถยนต์ของผู้ประกอบการจากประเทศจีนที่มีกำลังการผลิตและมีความสามารถในการแข่งขันด้านราคาเป็นสาเหตุที่สำคัญกว่า เนื่องจากถือเป็นการผลักดันให้ยานยนต์จีนมีบทบาทเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวทีโลก นอกจากนี้การก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำตลาด อี วี ของอุตสาหกรรมรถยนต์จีนเป็นตัวเร่งที่จะสร้างแรงกระเพื่อมมายังเศรษฐกิจและยานยนต์ไทยมากขึ้น เนื่องจากจีนเริ่มมีการขยายวงกว้างไปยังตลาดรถปิกอัพ ซึ่งถือเป็นการรุกเป้าหมายในกลุ่มธุรกิจยานยนต์ไทยและตลาดส่งออกของไทย จึงมีแนวโน้มที่รถปิกอัพไทยเสี่ยงถูกชิงตลาดเช่นเดียวกัน จากโครงสร้างการส่งออกรถยนต์ของจีนไปทั่วโลกพบว่าจีนมีการส่งออกทั้ง อี วี และรถยนต์สันดาปภายใน โดย อี วี คิดเป็นสัดส่วนเพียงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกรถยนต์ทั้งหมด และที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถยนต์สันดาปภายใน ที่รวมไปถึงการส่งออกรถปิกอัพด้วย ซึ่งถือเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดส่งออกปิกอัพสำคัญของยานยนต์ไทยในอนาคต โดยในตลาดออสเตรเลียปี สองพันยี่สิบสาม ปิกอัพของจีนสามารถแย่งส่วนแบ่งตลาดได้มากถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สองถึงสาม ปี จากยอดขายกลุ่มรถยนต์เชิงพาณิชย์ในออสเตรเลีย และหากพิจารณาจากขนาดของภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย พบว่ารถกระบะมีสัดส่วนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ใหม่ ทำให้กลายเป็นกลุ่มธุรกิจที่สำคัญ ซึ่งจีนก็ได้มีการขยายกลุ่มผลิตภัณฑ์ให้รวมไปถึงรถปิกอัพแล้ว อย่างการเปิดตัวรถกระบะแบบไฮบริดของ Great Wall Motor ในงานมอเตอร์โชว์ของไทยที่ผ่านมา ก็ได้รับความสนใจและสร้างยอดขายในกลุ่มลูกค้าที่ประกอบอาชีพเกษตรกรได้เป็นอย่างดี รวมถึงเรื่องการพัฒนารถกระบะไฟฟ้าก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีการผลิตเชิงพาณิชย์ในอนาคต